บอกเลยค่ะว่าคันนี้คุ้มมาก ๆ กับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ตัวนี้เนี่ยได้เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูค่ะ สีเทาหล่อ ๆ ไปใช้งานกับราคาพิเศษแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเนี่ยพี่ๆ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนี่ยวันนี้อยู่กับเซลแอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thor Auto เองค่ะ เดี๋ยววันนี้แอร์พาชมคันนี้รอบคันเลยว่าได้ออปชั่นอะไรมาบ้างมาดูด้านแต่ด้านหน้าเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ ได้รถปี สิบเจ็ด ฝากระโปรงเดิมโรงงานเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินลักยิ้มเลย กระจังด้านหน้าได้เป็นสีโครเมียมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ไฟหน้าโคมสวยโคมใสได้เป็นโคมเดิมโรงงานค่ะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวพร้อมไฟ daytime running light ครบๆแล้ว ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ด้านหน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยสำหรับตัวล้อค่ะ ได้เป็นล้อเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะ ซุ้มล้ออยู่ในสภาพโปร่งโล่งพร้อมใช้งานเลย มาดูกันต่อค่ะสำหรับคันนี้กระจกบานหน้านะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ คันนี้นะเดี๋ยวติดฟิล์มให้ทั้งรอบคันเลย พรบภาษีจัดการต่อให้เรียบร้อยนะคะ พี่ท่านไหนสนใจซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ มาต่อที่ตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นสีโครเมียมนะมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกให้เรียบร้อยคันนี้ได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้านะคะ บันไดด้านข้างอยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย สำหรับภายในเนี่ยได้เป็นเบาะผ้าสีออกน้ำตาลแบบนี้นะ แต่งด้วยตะเข็บสีขาวสภาพสวยตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ ไม่ขาดไม่เปื่อยนะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ได้เป็นคอนโซลสีดำนะ ตัดด้วยสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาแบบนี้เลยนะ มาดูโครงสร้างคันนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะ โครงสร้างได้กระดูกงูเดิมโรงงานค่ะนะ สภาพสวยนะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเลย หัวน็อตนะได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะพี่ๆนะ อ่าหัวน็อตฝั่งด้านหน้านะเสาเอก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะ มามาต่อสำหรับด้านหลังค่ะ นี่เลยด้านหลังได้เป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะคะ แล้วก็มี จุดพักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้นะ แบบนี้เลยนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ชอบนะ สามารถพับเก็บขึ้นไปได้นะคะ แล้วตัวเบาะนะ คันนี้รองรับตัวคาร์ซีทเรียบร้อยแล้ว พี่ๆท่านไหนมีเด็กนะคะ มีลูกมีหลานนะที่ยังต้องใช้คาร์ซีทนะ คันนี้รองรับเรียบร้อยแล้วนะ ไปกันต่อที่ด้านท้ายค่ะ สำหรับด้านท้ายตัวนี้นะ อยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector ค่ะมีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้นะคะ ไฟเบรกจุดที่สามมีครบ บันไดอยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย ดูแม็กไลเนอร์นิดหนึ่ง สำหรับคันนี้นะแม็กไลเนอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยนะคะ พี่ๆดูหัวน็อตได้เลย หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะพี่ๆนะ ได้เป็นจุดหัวน็อตเดิมแท้แบบนี้เลยทั้งคันนะคะ รถไม่ใช่รถชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยว่าซื้อรถที่นี่นะ ได้รถเกรด A แน่นอน แล้วบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆกับราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาดูกันต่อนะคะสำหรับภายในเบาะได้เป็นเบาะสภาพสวยนะ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวเลยนะคะ เพดานนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่เลอะไม่เปื้อะไม่เปื้อนไม่มีร่องรอยยันเจิมนะพี่ๆนะมามาดูฝั่งคนขับกันต่อค่ะสำหรับฝั่งคนขับนะพวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังแบบนี้เลยนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลย หน้าจอกลางค่ะได้เป็นระบบทัชสกรีนนะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะสำหรับคันนี้คันนี้ได้เป็นแอร์อนาล็อกแล้วคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะคะแล้วตัวนี้นะมีระบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้เรียบร้อยเบรกมืออยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะพี่ๆคะมาดูโครงสร้างฝั่งนี้สักนิดหนึ่งฝั่งคนขับนะคะได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะแผ่นสติกเกอร์ลมยางครบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะนี่มาดูต่อสำหรับโครงสร้างฝั่งคนขับค่ะได้เป็นโครงสร้างเดิมโรงงานกระดูกงูอยู่ในสภาพสมบูรณ์เม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆแน่นๆแบบนี้เลยนะปะ แล้วเราไปดูกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะวิ่งทางใกล้ทางไกลแบกของขนของบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆเลยกับราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวเครื่องยนต์นี่เลยเปิดมาแล้วนะคะสภาพสวยสภาพสมบูรณ์นะคะพร้อมใช้งานไม่มีร่องรอยน้ำมันหยดเยิ้มออกมานะพี่นะมีแบตเตอรี่ครบพร้อมใช้งานคานแก้ม ได้เป็นคานเดิมโรงงานนะคะคานด้านหน้านะคะหมุดไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขนะคะ ได้เป็นเดิมๆทั้งคันนะพี่นะแก้มฝั่งนี้นะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ฝากระโปรงค่ะได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานหัวน็อตเดิมแท้นะฉนวนกันความร้อนครบพร้อมปั๊มนูนโรงงานแบบนี้สติกเกอร์เดิมโรงงานครบๆเลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะแผ่นเพจ พร้อมสติกเกอร์มอกครบเลยนะคะไปะ คันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มนะสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus สี่ ประตูยกสูงคันนี้นะกับราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นพี่ท่านไหนสนใจรถปี สิบเจ็ด เกียร์แมนนวลคันนี้นะทักสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างค่ะ